เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยในตัวเมืองกันนะครับผมเผื่อท่านใดกำลังหาอยู่นะครับ แปลงนี้นะครับผม ที่ดินสวยถมแล้วทั้งแปลงนะครับ ติดถนนคอนกรีตนะผม พิกัดที่ดินอยู่ตำบลท่าระหัดอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตัวที่ดินห่างจากโรบินสันแค่ 800 เมตรเท่านั้นเองนะผม แบ่งขายเริ่มต้นที่ 51 ตารางวา 499,000 บาทนะครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาที่ดินในตัวเมืองอยู่แปลงนี้พลาดไม่ได้นะครับผมเป็นอีกแปลงที่น่าสนใจนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอยู่อาศัย บ้านสวนในเมืองหรือซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะนะครับผม อยู่จุดยุทธศาสตร์เลยนะครับ หน้าแปลงติดถนนคอนกรีตทุกแปลงนะครับ ใกล้โรบินสัน ห่างถนน 340 เส้นสุพรรณบัวทองบางบุรี สุพรรณบุรี แค่ 100 เมตรเท่านั้นเองนะครับผม ทำเลดีนะครับ อยู่ในตัวเมืองสุพรรณบุรี การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับผม ไม่แออัดด้วยนะครับ ที่ดินเหมาะปลูกบ้านพักอยู่อาศัยระบบสาธารณูปโภคครบครันนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตมีครบๆเลยครับผม ถมแล้วทั้งแปลงนะครับ ห่างจุดสำคัญเช่นหอคอยบรรหาร 2.2 กิโลเมตรเท่านั้นครับผม ห่างสถานีตำรวจ ห่างโรงพยาบาลแค่ 3 กิโลเมตรนะครับผม ห่างโลตัส 3 กิโลนะครับผม ไทยวัสดุแมคโคร 5 กิโลเมตรนะครับผม โรงเรียนสุวรรณภูมิ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมาว่าทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้าไม่ใช่เจ้าของนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ